สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้จะมาทำขนมไทย ต้มถั่วดำน้ำกะทิทานนะคะ ตอนนี้เราที่บ้านมี วัตถุดิบครบเลยนะคะก็มีถั่วดำน้ำกะทิน้ำตาลนะคะ อุปกรณ์การทำก็ไม่เยอะค่ะทำง่ายๆ ส่วนมากแล้วถั่วดำนี้ คนเกาหลีเขาจะปลูกไว้รับทานทำเป็นอาหารเครื่องเคียงนะคะ วันนี้อยากจะทานขนมไทย จะนำมาลองทำดูนะคะเดี๋ยวพร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะพอดีที่บ้านมีถั่วดำนะคะอันนี้เป็นถั่วดำที่ซื้อจาก สวนข้างบ้านค่ะเขาทำขายนะคะกระสอบหนึ่งก็ตกประมาณ กระสอบละ สามพัน บาทถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะวันนี้เราไม่ทำเยอะค่ะทำแค่พอกินนะคะทานคนเดียวคงไม่หมดค่ะเด็กๆเขาไม่เคยทานเขาก็ไม่ไม่ทานกันนะคะแค่ชิมนิดหน่อยเขาก็ไปแล้วนะคะส่วนพ่อบ้านกับแม่ย่าไม่ต้องพูดถึงไม่ทานเลยค่ะก่อนทำเราก็นำเอาถั่วดำนี้มาแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนค่ะ เพื่อให้ถั่วของเราพองตัวขึ้นมานะคะแล้วค่อยนำไปต้มค่ะ หลังจากต้มก็ใช้น้ำสะอาดนะคะประมาณสองถ้วย ใส่ลงไปแล้วก็ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้เราจะทำขนมไทยเพื่อสุขภาพนะคะจะไม่เน้นใส่น้ำตาลเยอะนะคะ จะเน้นความมันมากกว่าค่ะ ส่วนมากขนมไทยถ้าไปซื้อในตลาดเขาจะทำหวาน หวานจนเลี่ยนก็มีค่ะในพืชตระกูลถั่วโดยเฉพาะถั่วดำนะคะมีประโยชน์มากมาย เขาจะเป็นตัวล้างพิษในร่างกายได้ดีนะคะไม่แพ้กับผลไม้เลยค่ะเพราะว่าในถั่วนั้นมีสารฟลาโวนอยด์นอกจากนี้ก็ยังช่วยบำรุงโลหิตบำรุงสายตาช่วยขับเหงื่อแล้วก็ยังต้านมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ ที่นี่ไม่มีกะทิสดก็เลยจำเป็นต้องใช้กะทิขวดแทนนะคะวันนี้เราได้กะทิขวดมาหนึ่งขวดค่ะ รู้สึกว่ามัน จะเป็นแป้งเป็นก้อนนะคะใส่แป้งเยอะหรือเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็เลยจำเป็นจะต้องต้มกะทิให้ละลายก่อนแล้วค่อยมาผสมกับถั่วดำค่ะในขณะต้มน้ำกะทินะคะเราก็จะผสมเกลือลงไปด้วยนะคะใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะไม่ใส่เยอะใส่เกลือลงไปก็จะทำให้เกิดความเข้มข้นหวานเค็มมันนะคะ หลังจากต้มเคี่ยวจนสุกแล้วนะคะเราก็รินน้ำออกนิดหน่อยนะคะไม่ต้องรินออกเยอะค่ะเพื่อต้องการสีม่วงของถั่วด้วยนะคะ ก็จะได้สีที่สวยงามค่ะเวลาเราใส่น้ำกะทิมันก็จะออกเป็นสี ม่วงๆขาวๆดูแล้วน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่เราใส่แค่สามช้อนก็พอค่ะ แล้วแต่คนที่ชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ สำหรับวันนี้ก็ทำเพื่อสุขภาพ ไม่เน้นความหวานค่ะ หลังจากที่ต้มน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ก็นำออกมารับประทานได้เลยค่ะ ขนมไทยต้มถั่วดำนี่เคยทานสมัยเรียนมัธยมชอบทานมากนะคะ วันนี้ก็เลยรื้อฟื้นความทรงจำทำขนมไทยทานเอง ก็อร่อยเหมือนทานสมัยเด็กๆเลยนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะบรรจุใส่ภาชนะเอาไว้ช่องฟิต ทำเป็นขนมหวานเย็น สมัยเด็กๆใครเคยทานบ้างนะคะ ขนมหวานเย็นรู้สึกว่า อร่อย แล้วก็อยากจะทานอีกนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากอย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็สนับสนุนช่องโดยไม่ข้ามโฆษณาก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ